หลายหมื่นเลยนะครับหลายหลายหมื่น นะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยผมก็ยังไม่ทราบพอผมเริ่มศึกษาไปพอสมควร นะครับสะสมประสบการณ์นะครับ1ปี2ปี3ปีนะครับก็ว่ากันไปเนี่ยนะก็เลยนะครับมาเอะใจว่ากล่องนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแปลก นะครับเพราะว่านะของปลอมเนี่ยมันจะ ค่อนข้างที่จะ แบบว่าไม่ได้มีมาตรฐานมันจะดูแบบเนี่ยเห็นไหมอย่างผมบีบเนี่ยมันจะเริ่มมีเสียงแล้ว นะครับของแท้ๆเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะแข็งมีมาตรฐานเพราะว่าผ่านกระบวนการผลิตที่เรียกว่ามีมาตรฐานนะครับ เหล็กหรือโลหะหรือสังกะสีเนี่ยเขาก็จะได้มาตรฐานจะค่อนข้างแข็งนะเพราะว่ามันต้องโปรเทคนะครับของที่อยู่ด้านในแต่ของปลอมเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบ แบบ เหมือนงานแบบกระป๋องธรรมดาเลยไม่ได้มีความแข็ง นะครับซึ่ง นะผมก็ยังมีความคิดอยู่ว่าผมจะเก็บแล้วก็แกะนะวันหนึ่งนะผมอาจจะแกะให้ FC ดูแต่ก็ไม่ต้องอะไรมากนะคือมันปลอมอยู่แล้ว แต่ด้านในนะผมจะบอกนิดนึงนะครับจากการที่ผมดูแล้วก็ศึกษามาเนี่ยเขาจะบอกว่าด้านในเนี่ยเขาจะทำด้วยโสมจริงๆนะครับ จริงๆเนี่ยแหละนะฮะแต่เพียงแค่ว่าเกรดหรือมาตรฐานเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่ระบุในกล่องนี้นะครับยกตัวอย่างอย่างกล่อง